สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านครับ กระผมนาย PAKDEE อมรรัตนเจริญ ครูโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ 2 อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาฉะเชิงเทราครับ วันนี้กระผม จะขออนุญาตรายงานสภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ตามแผนจัดการเรียนรู้ เรื่องกราฟของฟังก์ชันลอการิทึมนะครับ ก่อนอื่นครับผมขออนุญาตพูดถึงความสำคัญของวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยจริงๆ แล้วเป็นวิชาที่เป็นพื้นฐานสำคัญนะครับ กับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งปัจจุบันนะครับโลกเราเนี่ยเจริญขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าการคิดค้นทางด้านวิทยาศาสตร์ ซึ่งการคิดค้นนั้นนะครับจะต้องอาศัยความรู้คณิตศาสตร์ นะครับ นอกจากความสำคัญกับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแล้วนะครับ คณิตศาสตร์เนี่ยยังเป็นวิชาที่สำคัญกับการพัฒนาความคิดของมนุษย์ ทำให้มนุษย์นะครับมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีเหตุมีผลนะครับ การคิดเป็นระบบ มีแบบแผนสามารถวิเคราะห์สถานการณ์และสถานการณ์ต่างๆ ปัญหาต่างๆ ได้อย่างถี่ถ้วนแล้วก็รอบคอบทำให้ตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ในเรื่องของเทคโนโลยี โดยเฉพาะการสื่อสารต่างๆนะครับทำให้ผู้คนเนี่ย ให้ความสนใจกับเทคโนโลยี แล้วก็ใช้เทคโนโลยีนะครับในการสื่อสารรูปแบบต่างๆ จนแพร่หลายกลายเป็นส่วนหนึ่งของการดำรงชีวิต แล้วก็สามารถตอบสนองความต้องการของมนุษย์ จนกลายมาเป็นแทบจะเป็นปัจจัยที่ 5 ของเราเลยนะครับ ซึ่งเราต้องยอมรับนะครับว่านักเรียนปัจจุบันเนี่ยเด็กรุ่นนี้ใช้เทคโนโลยีเก่งกว่าคนในรุ่นเราค่อนข้างมากนะครับ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนะครับ กระผมเนี่ยเป็นผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ จึงจำเป็นที่จะ ต้องนำเทคโนโลยีนะครับ มาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้นะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนในยุคนี้นะครับ ซึ่งเป็นยุคดิจิทัลนะครับ ให้มีลักษณะการเรียนรู้นะครับ เป็นการเรียนรู้แบบตามความชอบและความสนใจ ซึ่งในห้องเรียนที่ผมจัดการเรียนรู้นะครับ นักเรียนส่วนใหญ่มีความสนใจในเรื่องของเทคโนโลยีกันเป็นส่วนมาก มีนักเรียนในห้องนะครับ ไปแข่งขันหุ่นยนต์ ไปแข่งขันกิโก้นะครับ แล้วก็นักเรียนส่วนใหญ่ใช้เวลาไปกับการประดิษฐ์คิดค้นในห้อง Fabrication Lab ของโรงเรียนนะครับ มีการเขียนโปรแกรมเป็นด้วยนะครับ นักเรียนเนี่ยค่อนข้างชอบทางด้านเทคโนโลยีเป็นอย่างมากนะครับกระผมจึงเล็งเห็นความสนใจของนักเรียนและอยากให้นักเรียนนะครับ ได้เรียนรู้ โดยนักเรียนสามารถสร้างองค์ความรู้และความเข้าใจของเขาเองเนี่ยด้วยตนเองนะครับ จากความชอบของเขาเองนะครับ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยจะทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างยั่งยืนและคงทนถาวรนะครับ โดยการเรียนรู้เนี่ยที่ให้ความสำคัญกับประสบการณ์โดยตรงของเขานะครับ จะมีความสนใจ มีความกระตือรือร้น และมีส่วนร่วมของผู้เรียน ทำให้เขาเกิดการรับผิดชอบด้วยตัวของเขาเองนะครับ ซึ่งจะมีบทบาทสำคัญต่อการดำเนินการจัดการเรียนรู้ เขาจะสามารถทำได้ด้วยตัวเขาเอง และเขาจะมีความภูมิใจ ประสบความสำเร็จจากการลงมือปฏิบัติด้วยตัวของเขาเองนะครับ โดยที่ไม่ใช่การนั่งเรียนและจดบันทึกเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ต้องเกิดการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริงนะครับ ซึ่งการเรียนรู้เรื่องฟังก์ชันลอการิทึมในคาบแรกนั้นนะครับกับผมเนี่ยจะให้ความสำคัญต่อความรู้เดิมของนักเรียนที่เพิ่งเรียนจบไป ซึ่งเรื่องนั้นก็คือเรื่องของฟังก์ชัน exponential นะครับ ว่าทั้งสองฟังก์ชันเนี่ยเขามีความสัมพันธ์โดยที่เขาเป็น inverse ซึ่งกันและกัน นอกจากการเป็น inverse นะครับ นักเรียนจะได้รู้ว่าเขามีสิ่งใดที่สัมพันธ์กันบ้าง นะครับ โดยการเชื่อมโยงความรู้เรื่องลอการิทึมนะครับ กับ exponential เนี่ยก็ยังส่งผลถึงความรู้เดิมสมัยที่นักเรียนเรียนอยู่ตอนม.4 นะครับ ซึ่งจะเป็นความรู้เรื่องของฟังก์ชัน ก็ว่าฟังก์ชันนะครับ นักเรียนจะต้องรู้เรื่องโดเมน รู้เรื่อง range แล้วก็นักเรียนก็ยังจะต้องมีความรู้เรื่องของเลขยกกำลังนะครับ ซึ่งผมคิดว่าการจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ให้ได้ดีนั้นเนี่ยนักเรียนจะต้องเข้าใจบทนิยามครับ ผมจะให้ความสำคัญกับบทนิยามมากนะครับ เนื่องตอนการจัดการเรียนรู้นะครับ ในตอนต้นคาบเนี่ยผมจะ มุ่งเน้นไปที่บทนิยามนะครับ ถ้าหากนักเรียนเข้าใจบทนิยามได้ดีเนี่ย เขาจะสามารถพัฒนาขั้นตอนต่อไป ได้ดียิ่งขึ้น และเข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับ นอกจากการเข้าใจบทนิยามนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเราควรให้ความสนใจนะครับ ซึ่งจะทำให้การเรียนรู้คณิตศาสตร์เนี่ยมันต่อเนื่องแล้วก็ ต่อเนื่องกันนะครับ ก็คือความเกี่ยวข้องนะครับ ความรู้เรื่องการเกี่ยวข้องกันของแต่ละบทเรียนในช่วงชั้นระดับชั้นม.ปลายว่า เราเรียนจบบทนี้แล้วนะครับ เรานำบทนี้เนี่ยไปใช้ในเนื้อหาวิชาใดต่อไปบ้างนะครับ จริงๆก็จะมีใช้ทั้งคณิตศาสตร์ กับสามารถนำไปต่อยอดในทางด้านของวิทยาศาสตร์ได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์เคมีนะครับ สมมุติว่าถ้าหากว่าพูดถึงในวิชาคณิตศาสตร์ด้วยกันเองเนี่ยนะครับ เราเรียนวิชา ตอนม.4 นะครับ เราเรียนเรื่องเซตใช่ไหมครับ ตอนม.4 เนี่ยพอเราเรียนจบเรื่องเซตเนี่ย เรื่องเซตจะถูกนำไปใช้ต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไปใช้ต่อในส่วนของบทที่เป็นบทฟังก์ชัน นะครับ ทีนี้พอเราเรียนฟังก์ชันเสร็จแล้วเนี่ย นะครับ ฟังก์ชันเนี่ยก็จะถูก นำไปใช้ต่อนะครับ เป็นบทที่ต่อเนื่องกันอีกหลายระบบเลยนะครับ ก็คือ เช่นบทที่เป็นตรีโกณมิติ นะครับ ฟังก์ชัน exponential ฟังก์ชัน log สถิติ แคลคูลัส และก็ลำดับอนุกรมเป็นต้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยจะมีบทอื่นๆด้วยนะครับที่เกี่ยวข้องกัน นะครับ จะสังเกตว่านะครับเนื้อหาคณิตศาสตร์เนี่ยเขามีความเกี่ยวข้องมีความสัมพันธ์กันหลายบทเลยนะครับ ซึ่งในการเรียนคาบแรกๆของเนื้อหาเนี่ยจะสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าเขาเป็นความต่อเนื่องของเนื้อหาที่นักเรียนเพิ่งจะเรียนจบไปแล้วก็เขายังไม่ได้ลืมนะครับ เขาต้องนำความรู้เหล่านั้นเนี่ยมาต่อยอดแล้วก็นำมาใช้ในบทถัดไป นะครับ ซึ่งที่ผมได้จัดการเรียนรู้นะครับ ก็คือฟังก์ชันลอการิทึมนะครับ นักเรียนเนี่ยจะได้ฝึกปฏิบัติทดลองวาดกราฟนะครับ นักเรียนจะได้ทดลองเนี่ยใส่ฐานเองนะครับ ใส่ฐานของฟังก์ชัน log พิจารณาว่าถ้าหากว่าฐานของฟังก์ชัน log เนี่ยเปลี่ยนไป นักเรียนจะได้สังเกตความสัมพันธ์นะครับของฟังก์ชันเพิ่ม ฟังก์ชันลดว่ามีความสำคัญยังไงต่อกราฟนะครับ แล้วก็ได้ใช้ความรู้เรื่องฟังก์ชัน exponential นะครับ การเข้าใจบทนิยามแล้วก็การวาดกราฟเนี่ยส่วนใหญ่จะถูกละเลยนะครับ เพราะว่าอาจจะคิดว่าไม่มีความสำคัญ แต่จริง ๆ แล้วสำหรับผมเนี่ยเขาคือหัวใจของคณิตศาสตร์เลยนะครับสำหรับบทนิยาม แล้วก็การมองภาพเป็นกราฟต่างๆบางทีทำให้เรามองได้เป็นรูปธรรมมากขึ้น นะครับ และอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับ ที่ผมได้นำเทคโนโลยีมาใช้เนี่ย ผมได้นำมาใช้กับโปรแกรมวาดกราฟที่ชื่อว่าโปรแกรม GeoGebra นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้เนี่ยเราจะเอาเข้ามาช่วยในการมองภาพของสมการนะครับ มองภาพคู่กันกับกราฟทำให้เรามองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เราสามารถสร้างกราฟได้มากที่เราต้องการ สามารถปรับแต่ง ฐานของเราแล้วก็สามารถต่อยอดกราฟของเราเนี่ยไปสู่หัวข้ออื่นๆในคาบถัดๆไปได้เห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็ เราได้สรุปองค์ความรู้ความเชื่อมโยงเกี่ยวกับฟังก์ชัน exponential แล้วก็ฟังก์ชัน logarithm นะครับ และผมเนี่ย ใช้รูปแบบการเรียนรู้ ที่ในการจัดการเรียนรู้เนี่ย โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า 5E นะครับ มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เป็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เปิดโอกาสให้นักเรียนเนี่ยมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ เน้นการเรียนรู้แบบค้นพบ นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยนักเรียนจะสามารถบอกความสัมพันธ์ระหว่างฟังก์ชัน exponential และฟังก์ชัน logarithm ได้ สามารถอธิบายลักษณะกราฟของฟังก์ชัน logarithm ได้ แล้วก็ตอบได้ว่าฟังก์ชันใดเป็นฟังก์ชันเพิ่ม และฟังก์ชันลดนะครับ ประโยชน์ของการนำโปรแกรม GeoGebra มาใช้งานนะครับ นอกจากจะเป็นการประหยัดเวลาไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์มากมายนะครับ ยังนักเรียนเนี่ยยังสามารถส่งผลงานของเขาเนี่ยไปยังผู้อื่น สามารถแชร์นะครับ ไปยังผู้อื่นได้ด้วยบนโซเชียลมีเดีย ถือว่าเป็นการนำเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและมีคุณค่าได้ครับ สำหรับวันนี้นะครับกับผมต้อง กราบขอบพระคุณกรรมการทุกท่าน สวัสดีครับ